สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ รวมถึง เอฟ ซี ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ และในเช้าวันศุกร์นี้นะคะ แอดพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมฟาร์มน่ารักรอยยิ้มหวานๆและการแต่งกายเท่ๆ รวมถึงหนุ่มน้อยที่มากความสามารถของแม่ๆนะคะ น้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ นอกจากน้องจะมีงานคอนเสิร์ตนะคะ เป็นนักร้องที่เสียงไพเราะและนุ่มนวลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นชัดไม่เหมือนใครนะคะ น้องยังมีการถ่ายละครนะคะ น้องก็มีงานถ่ายละครนะคะ รวมถึงงานออกรายการต่างๆ อีกหลากหลายงานนะคะ และแอดมองเห็นว่าอีกงานหนึ่งน้องน่าจะเป็นไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ คืองานถ่ายแบบหรือนายแบบนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าน้องมีสไตล์การแต่งตัวและการแอคชั่นที่น่ารักน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ แอดชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ การสไตล์การแต่งตัวของน้องซึ่งไม่เหมือนใคร ซึ่งน้องแต่งได้ด้วยไอเดียของน้องตามสไตล์ของน้องที่น้องชอบเลยนะคะ หากเราสังเกตกันดีๆนะคะ ทุกๆงานคอนเสิร์ตนะคะ น้องจะมีสไตล์การแต่งตัวที่น่ารักและเรียบง่าย สไตล์การแต่งตัวของน้องนะคะ ดูเรียบง่ายและเท่ๆ และดูสุภาพอ่อนโยนเลยทีเดียวละค่ะ ไม่ว่าเราจะชื่นชอบศิลปินคนไหนนะ ศิลปินคนที่เราชอบ เราก็ติดตามและชอบผลงานของน้องๆนะคะ น้องไรอันนะคะ เป็นน้องที่มีผลงานที่โดดเด่น และเชื่อว่าน้องจะไปให้ถึงฝันที่ไกลที่สุดของน้องได้เลยทีเดียวค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ